เหล่าซือลิซ่าค่ะน่ารักอีกแล้วนะคะ เธอค่ะไม่เคยลืมลูกศิษย์นะคะ โดยเฉพาะลูกศิษย์คนนี้ค่ะ นั่นก็คือนะคะหวังหนานจวินนะคะ หรือว่าก็คือ Krystian นั่นเองค่ะแหมคนนี้เนี่ยเขาเป็นบลิงตัวยงนะคะ แถมเป็นเมนลิซ่าซะด้วยค่ะ คือชอบ blackpink แบบสุดๆไปเลยนะคะ ถึงขั้นกับเคยไป blackpink House นะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปมาแล้วด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็เคยเห็นเขาค่ะ เต้นปูหนีบอีปีนะคะ อีกต่างหากนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งนะตอนรายการ Youth with You Season สอง ค่ะ ก็มีการทำคลิปนะคะล้อเลียนค่ะ ตอนที่ลิซ่าเนาะสั่งให้เด็กฝึกนั้นยิ้มนะคะ เรียกว่าเป็นแฟนตัวยงค่ะ แต่ว่าเมื่อต้องเลือกนะคะ เด็กฝึกในทีมเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นนะคะ ก็ทำเอาลิซ่าเหล่าซือค่ะ ถึงกับหนักใจนะ แบบว่าอยากจะขอสัก หก คนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นะ ทีมงานเนี่ยให้เลือกเพียงแค่ ห้า คนนะคะ เลยต้องตัดใจค่ะ เลือกเพียง ห้า คนนะคะ ซึ่งหนุ่มหวังหนานจินค่ะ ก็คือคนที่ไม่ได้ถูกรับเลือกนะคะ คือนึกออกมาคือเป็นคนที่ชอบ blackpink ชอบลิซ่ามากๆ เราก็ไม่ได้ถูกเลือกแบบนี้ คือเขาต้องเสียใจมากๆ แน่ๆเลยค่ะ แล้วแอดคิดว่าลิซ่าเองเธอก็รับทราบถึงตรงจุดนี้นะคะ พอเวลาผ่านไปค่ะ คนอื่นๆเนี่ยในทีมเนาะ ลิซ่าก็มีการแจกนะคะ อัลบั้มให้ด้วยนะคะ ก็งานนี้ค่ะ พอผ่านไปแล้วนะ ลิซ่าค่ะมีการส่งอัลบั้มของ blackpink นะคะ ไปให้กับหวังหนานจวินด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เพิ่งจะมาโพสต์นะคะ ลงใน ไอ จี เมื่อคืนนี้เองนะคะ แล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นค่ะว่าขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆค่ะ ต้องบอกว่าเขาก็โชคดีมากๆเลยนะ ที่เอ่อชอบลิซ่านะ แล้วก็ได้เจอแบบแม้ว่าจะไม่ได้เจอตัวจริง แต่ว่าหมายถึงว่าได้พูดคุยกันแล้วเป็นบลิงที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าได้อัลบั้มไปนะคะ พร้อมกับลายเซ็นของทั้งสี่สาวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ลิซ่าค่ะก็ไม่เคยลืมลูกศิษย์ของเธอเลยนะคะ ก็มีการส่งอัลบั้มไปให้ค่ะ พร้อมกับลายเซ็นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า